วัดกาญจนสิงหาสน์วรวิหาร เดิมชื่อวัดทอง สร้างขึ้นในสมัยอยุธยา ตามประวัติเล่าสืบต่อกันมาว่า ในสมัยอยุธยาตอนปลาย มีพ่อค้าชาวจีนสองพี่น้องแซ่ตัน ชาวบ้านเรียกกันว่า เจ้าขรัวเงินและเจ้าขรัวทอง ได้เข้ามาตั้งรกราก ค้าขายจนร่ำรวย แล้วจึงได้สร้างวัดขึ้นที่สองปากคลองนี้ คือวัดเงินกับวัดทอง ในสมัยรัชกาลที่ 1 วัดนี้ทรุดโทรมลงมาก จึงได้มีการบูรณะเสียใหม่ และมีการปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุอื่นๆจนครบบริบูรณ์ ในสมัยรัชกาลที่ 3 ได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์เพิ่มเติม และสถาปนาวัดทองขึ้นเป็นพระอารามหลวง ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 4 ได้ทรงพระราชทานนามวัดเสียใหม่ว่า วัดกาญจนสิงหาสน์ และได้บูรณะปฏิสังขรณ์ลงรักปิดทองพระประธาน และได้มีการบูรณะต่อมาจนถึงรัชกาลปัจจุบัน อุโบสถหลังเก่า หรือพระวิหาร เป็นศิลปะรัตนโกสินทร์ตอนต้น เพดานเขียนลวดลายดาว หน้าต่างเขียนลายดอกลอยพุ่มข้าวบิณฑ์ พระประธานในอุโบสถหลังเก่าคือหลวงพ่อทอง เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยสมัยอยุธยา ปัจจุบันอุโบสถหลังเก่านี้ได้ถอนสีมาแล้ว ใช้เป็นพระวิหารและมีการสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ขึ้นมาแทน วัดนี้ตั้งอยู่ในเขตตลิ่งชัน จังหวัดกรุงเทพมหานคร วัดสวยปลาบปลื้มใจ ขอขอบคุณที่ติดตามชม สวัสดีค่ะ